คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุต สำนักงาน ร้านกาแฟ ร้านขายสินค้า แบบมินิมอลเน้นกระจก สวัสดีครับท่านผู้ชมคอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปนี้ครับทางท่านผู้ชมหลายๆท่านถามมาเรื่องของตัวตู้คอนเทนเนอร์ที่มีกระจกด้านหน้าเยอะๆแล้วก็มีด้านข้างแล้วก็ติดแอร์เป็นรูปแบบแบบไหนมีลักษณะแบบไหนบ้าง ผมพามาชมตู้ใบนี้กันเลยครับ ที่เตรียมจัดส่งวันนี้ที่ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับ รายละเอียดของตัวตู้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด 20 ฟุตเดิมๆเกรดส่งออกนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่มีแสงเข้านำมาขัดสนิมนะครับ แล้วก็พ่นสีรองพื้นของ TOA แล้วก็พ่นทับด้วยสีจริงของ TOA คริปตัน2รอบ อย่างที่เห็นในภาพคือสีขาวนะครับ แล้วก็มีการตัดนะครับ ตัดเปิดโล่งด้านหน้านะครับ ก่อนที่จะใส่กระจกเป็นการวางเฟรมด้านหน้านะครับ เปิดโล่งทั้งหมด แล้วก็ใส่กระจกนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นกระจก บานเลื่อนรางแขวนบนชุดนี้ครับเป็นทางเข้านะครับ ขนาด 1 เมตร สูง 2 เมตร 30 และมีกระจกบาน fix อีก 4 บานด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นระยะอยู่ที่ 4 เมตรครับ สูง 2 เมตร 30 เหมือนกัน และมีคิ้วกระจกเป็นบานเปลือยหมดเลยนะครับ ตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นเดี๋ยวผมพามาดู ใกล้ๆกันนะฮะ ก็จะมีครีบกระจกให้ด้านใน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกครั้งครับ ด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ จะมีการติดตั้งกระจกเป็นบาน fix เหมือนกันครับ ขนาด 1.90 คูณ 2.30 เมตร แล้วเราจะมีการทำตำแหน่งการติดตั้งแอร์นะครับ โดยการเชื่อมเหล็กห้อยและมีเหล็กตะแกรงยึดอีกทีครับ ถ้ามองในภาพจะเห็นเดี๋ยวผมพาแพนดูใกล้ๆครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในอีกทีครับ นี่คือด้านข้างด้าน 2.44 เมตรครับ ด้านหลังจะเป็นด้าน 6 เมตร ด้านทึบของตัวตู้ จะมีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ 13,000 BTU และ power plug ตัวผู้ตัวเมียสำหรับต่อไฟเข้าแบบกันน้ำพร้อมสาย ground และแท่ง ground นี่คือการติดตั้งแอร์นะครับ มีขาแขวนให้เรียบร้อยหมดแล้ว ด้านหลังก็สามารถเจาะทึบนู่นนี่นั่นได้หมดนะครับ แต่ว่าลูกค้าสั่งสเปคนี้คือด้านทึบทั้งหมด แล้วจะเป็นตัวพัดลมดูดอากาศฮาตาริ 8 นิ้วแบบมีฝาครอบอีก 1 ชุด ประตูตู้คอนเทนเนอร์เดิมยังสามารถเปิดได้ตามปกติครับ นี่คือด้าน 2.44 เมตรอีกหนึ่งด้าน ก็สามารถโหลดสินค้าโหลดของชิ้นใหญ่เข้าประตูนี้ได้เลยครับ และยังสามารถล็อกกุญแจได้ คล้องได้ปิดได้ครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูคร่าวๆฮะ ก็ประตูจะค่อนข้างแข็งแรงนิดหนึ่งครับ เพราะนี่เป็นตู้เกรดส่งออกนะครับ นี่คือการตอนที่ปิดประตูเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นด้าน 2.44 เมตรครับ นี่คือภายนอกทั้งหมดครับของตัวตู้กระจกใบนี้ครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ กรอบอลูมิเนียมทั้งหมดเป็นสีขาวครับมีกุญแจล็อกนะครับบานเลื่อนรางแขวนบนนะฮะกันน้ำได้ครับตัวนี้ ขอปิดประตูนะฮะ โอเคเข้ามาในตัวตู้ครับ ผมพามาเริ่มที่ระบบไฟฟ้าก่อน ระบบไฟฟ้าครับ เมื่อสักครู่ครับจาก power plug จะถูกต่อมาที่ตู้ควบคุม main circuit ของเลเซอร์พร้อม circuit ให้เรียบร้อยหมดแล้วเผื่อสำหรับเครื่องปรับอากาศแล้วไล่ลงมาด้านล่างครับจะเป็นปลั๊กคู่กาว Panasonic 1 ชุดสายไฟเดินในท่อเป็นของยาสกิครับเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์นะครับที่ผมบอกว่าเราเชื่อมเหล็กตะแกรงแล้วก็ติดตั้งอีกทีครับตัวนี้ครับ เพื่อจะให้มีจุดยึดแอร์นะครับแล้วก็กระจกจะโปร่งขึ้นครับ แล้วก็หลอดไฟครับเป็นโคมเหลี่ยม นะครับจำนวน 6 ชุดพร้อมไฟสี warm white โคมขนาด 6 นิ้วครับ ลูกค้าเน้นเข้าประตูฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ Panasonic ไล่ลงมาเป็นปลั๊กคู่กาว Panasonic ตรงนี้ 1 ชุด รีโมทเครื่องปรับอากาศครับ ก็ปิดไฟครับ test แอร์ test ไฟทุกอย่าง นี่คือพัดลมฮาตาริ8 นิ้วครับ นี่คือกระจกด้านหน้าครับที่บอกว่ามีครีบกันไว้นะครับนี่นะฮะพอเดี๋ยวไปติดตั้งหน้างานอีกทีครับก็จะล็อกกระจกไว้นะฮะ โอเค พื้นครับปรับพื้นเรียบใหม่ครับเป็นพื้นไม้เดิมของตู้แล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้ครับ เพื่อความเรียบสวยทนทานครับ และกันรอยกันฝุ่นได้ครับดีครับแล้วก็ตัวนี้เป็นบานเลื่อนสลับที่ผมแจ้งไปฮะ บานเลื่อนรางแขวนบนนะครับโทษทีครับตัวนี้ นี่คือ ตัวตู้ทั้งหมดครับก็จะเป็นอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นคอนเทนเนอร์ 20 ฟุต กว้าง 2.44 เมตรยาว 6.06 เมตรสูง 2 เมตร 60 คอนเทนเนอร์เดิมๆดิบๆครับแข็งแรงทนทานแล้วก็นำมาดัดแปลงนะครับตัวสีครับภายในภายนอกสามารถเลือกได้ครับหลอดไฟตำแหน่งการติดตั้งเครื่องปรับอากาศหรือฝั่งประตูหน้าต่างก็สามารถเลือกได้ครับตัวนี้ ราคาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ออปชันนะครับสามารถสอบถามได้ที่ฝ่ายขายได้ครับที่เบอร์ 089-999-5345 หรือที่ Line Official Line OA ของทางบริษัท @Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ www.containershowcase.com ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและโปรโมชั่นดีๆจากทางเราด้วยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมตู้คอนเทนเนอร์ 20 ฟุตสีขาวสไตล์มินิมอลเน้นกระจก สวัสดีครับขอบคุณครับ